เด็ดมันเลย ทำไมเอาไม่ออกอ่ะ
นี่สวย อะไรคะ
ไม่ใช่ป๊อปอีธรรมดา
ก็ป๊อบอิทไงคะ
ก็เงยหน้าสิ
เงย
นี่มันกระสือป๊อบอิท
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พี่แสงมาแล้ว
อุ้ย
พี่แสงครั้งที่แล้วอะเราอะเอาทิ้งไว้หน้าบ้านอะ มันใกล้เกินไปค่ะรอบเนี่ยเราอะเอาไปทิ้งไกลๆ
แต่ทำไมน้องกุ๊กกุ๊กไม่พกไฟฉายหรืออะไรมาเลยเนี่ย
ก็
มันก็มืด
ไฟฉายก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเราใช้ไฟกล้อง ของพี่ตากล้องนี่ไง
เนี่ยก็พอเห็นอยู่นะเนี่ย
จะไปทิ้งไหนอะให้มันไกลๆจากบ้านเราเนี่ย ต่างจังหวัดไหมนั่งรถไปตอนนี้เลย
ต่างจังหวัดโอ้ยเขาห้ามเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ
จริงด้วย
เราต้องไปทิ้งไกลๆก็คือ
ไกล
สวนลุงข้างบ้าน
ลุงข้างบ้าน แล้วมันไกลจากบ้านเรายังไงอะ
ไกลสิคะก็ลุงข้างบ้านเขาไม่อยู่เขาปิดบ้านเพราะเขาบินไปอเมริกาไปฉีดวัคซีน
อเมริกา
ใช่
เฮ้ยอย่าไปบ้าง แล้วเขาไปฉีดอะไรอะ
น่าจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์
อ๋อ เราคงไม่ได้ฉีดหรอก
ไปเถอะ
รีบไปเถอะเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ โอ้ยนี่มัน
จับสิ
ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเนี่ยก็คือน้องหอยที่น่ารักมากๆเลย ถ้าเอาหอยมาโดน
เฮ้ย
หอยก็จะกลายเป็นหอยผีป๊อปอิท
เฮ้ย
ไปเถอะไปเถอะไปโชคดีนะไปต่อ
Goodbye.
พี่แสงค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องท่านี้ เอ้าเอ้ยรอด้วย ส่วนลูกข้างบ้าน
เอ๊ะพี่กุ๊กแต่ว่ายิ่งเดินไปตรงนู้นอ่ะ มันเหมือน แถวบ้านยายสายที่เราพี่กุ๊ก
ใช่เพราะลุงข้างบ้านก็คือติดไก่บ้านยายสาย
เฮ้ย
งั้นเราโยนเข้าไปเลยแล้วกัน ตรงเนี้ยนะเดี๋ยวแป๊บนึง
มาถ้าโยนไปไกลเดี๋ยวพี่จะส่งกุ๊กกุ๊กไปโอลิมปิก
โอ้ยกูจะฝึกโยน 1 2 3เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนท่าแป๊บนึง เปลี่ยนท่า นะพี่แสงนับนะ1 2 3
เดี๋ยวมันจะไปข้างหลังหรือเปล่าท่านี้
ถ้าท่านี้มันจะ
มันต้องหมุนตัวด้วย
อ๋อ
หมุนแล้วก็โยน
โอเค อ่ะ เอาพี่แสงนับนะ
1 2 ไป โอ้ ไปไกลมากเลยอะสุดยอด
ใช่ไหม Yes
น้องกุ๊กต้องไปโอลิมปิกแล้ว
เย้ ที่ว่างกลับเลยไหมกลับเลยใช่ไหม โอเค ไปรีบย่องกลับเดี๋ยวย่องกลับไปทาง
ไปทางนู้นดีกว่าพี่ว่าใกล้กว่านะ
ไป
A few moments later.
พี่แสงกุ๊กกุ๊กว่าอ้าว เฮ้ยพี่แสงอ้าว โอ้ยพี่แสง เก็บหลายต้นแล้วนะคะ
อุ้ยก็บอกว่าอยากกิน ส้มตำไงแล้วก็เอาไปกับแก้มไง
โอเค โอ้ยเดี๋ยวเราจะยิ่งถึงบ้านช้า
โอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
อุ้ย ขยะ มีต้นอะไรให้เด็ดอีกเนี่ยอุ้ยนี่ไงนี่ก็ใช่ เด็ดมาเลย
พอแล้วแหละกินกันสองคน
เดินมาเดินมา เฮ้ย
เจออีกแล้วเหรอ
มันเจอเด็ดกว่านั้นค่ะอะไรอ่ะ ป๊อบอิท เฮ้ยทำไมป๊อบอิทมาห้อยอยู่ตรงนี้
หรือว่าเด็กที่ไหนเล่นแล้วมาลืมไว้หรือเปล่า
เด็ดมากเลยพี่แสงช่วงเนี้ยราคามันยิ่งสูงอีกด้วยงั้นกุ๊กกุ๊กเอาไปเล่นแล้วนะ ลองเลื่อนเลื่อนมียาวถึงไหนนะ
เด็ดมาเลย ทำไมเอาไม่ออกอ่ะ
มันไม่ได้ นี่สวย อะไรคะ
ไม่ใช่ป๊อปอีธรรมดา
ป๊อปก็ป๊อปอิทไงคะ
ก็เงยหน้าสิ
เงย นี่มันกระสือป๊อปอิท
เดี๋ยวขา ไม่ไป
พี่แสงพี่แสง เหนื่อยไม่ได้พี่ตั้งปิดบ้าน
โอ้ปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้
พี่ว่าสายตาเราไม่พลาดหรอก ชัดเจน
คือกระสือป๊อปอิท
ทำไมช่วงนี้ป๊อปอิทมันมาแรงจริงๆเลยอ่ะ
ขนาดกระสือยังเอาป๊อปอิทไปเลยอ่ะ
เอ๊ะทำไมบ้านเราเงียบ
เฮ้ย เดี๋ยวนะหายไปไหนอะ แล้วคนที่โดนผีป๊อปอิทเข้าสิงหายไปไหนแล้วล่ะ
หรือว่า เขาจะฟื้นแล้วไปแจ้งตำรวจว่ากุ๊กกุ๊กตีหัวเขา
เฮ้ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวตำรวจต้องมาแล้วจับกุ๊กกุ๊กไปแน่เลยอะ
เสียงอะไรอยู่บนบ้านอะ
พี่สาวพี่สาว สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเขากลายเป็นคนบ้าจากผีกลายเป็นคนบ้าป๊อปอิท
แล้วเป็นคนบ้าป๊อบอิทที่ไปทะเลเหรอทำไมต้องใส่ชุดแบบนั้นน่ะ
แล้วควรชื่ออะไรคะ
ผมชื่อชินจังนี่ไงชิโร่ ชิโร่
เซนนามอนแพนด้าไม่ใช่ชีโร่ ทำยังไงดี
ไม่เนี่ยคือชิโร่
นี่แพนด้า
ชิโร่
นี่แพนด้า
หยุดหยุด กุ๊กกุ๊กพี่ว่าแทนที่จะเถียงกันเรื่องแพนด้ากับชิโร่ เขาแบบกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
กลายเป็นอันผีป๊อปอิท
ไอ้ฉันคือชินจัง
ชินจัง
ชินจัง อ๋อลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกอ๋อถ้าเป็นชินจังอะต้องมีท่าประจำตัวพี่เคยดู
ใช่ใช่ใช่
ทำให้ดูสิ
เอาตัวเลยเหรอ เขินจังเลยอ่ะ
เหมือนเด็กเลยอะชินจังก็ชินจัง แล้ว เนี่ยแหละคือผลข้างเคียงของการที่โดนผีป๊อปอิทเข้าสิงแน่นอน
พี่ว่าผลจากการที่กุ๊กกุ๊กไปตีหัวเขาตั้ง3 รอบตั้งหากแล้ว
พี่แสงก็อย่าโทษกุ๊กกุ๊กสิคะ ทำยังไงดีล่ะ
เอาไปรักษาทันไหมอะ
ไม่ทันหรอกแม่กุ๊กกุ๊กก็จะโดนจับยังคงต้องเลี้ยงเขาไว้แบบนี้ละค่ะ
โอ้ยจากที่เขามาดูแลเรากลายเป็นเราต้องไปดูแลเขาเหรอเนี่ย ชินจัง
เอาชินจังมาเนี่ยเอาชินจัง
จ๋าพี่สาว
โอ้ใส่เสื้อคู่ด้วยอ่ะ
คู่เหมือนกันนั่นแหละ
มีเสื้อขี้
ไม่ใส่เบาๆหน่อย
เฮ้ย
ไอ้ กูเป็นแม่เหรอ
เฮ้ยทำยังไงดี
ลองถามเขาสิหิวข้าวหรือเปล่าชินจังมันมีแต่เอ๋พูดไง
หิวข้าวหรือเปล่าชินจัง
หิวสิพี่เซ่เรียกไปทำอาหารมา
เฮ้ยแต่ทำไมชินจังเวอร์ชันนี้มันปัญญาอ่อนแบบนี้ล่ะ
พูดว่าอย่างนี้เขินจังเลย
ไม่ได้ชม เฮ้ย งั้นพี่แสงเอาเขาไปดูแลหน่อยเถอะค่ะกุ๊กแบบ
ทำไมโยนให้พี่อ่ะตัวเองมันเป็นตีหัวเขา
ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวไปดูในตู้เย็นให้นะว่ามีอะไรกินบ้างอ่ะ
โอเคพี่ใส่
เอ้ยไป เอาไปห้องด้วย เดี๋ยวไปทำข้าวให้นะ